รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในวันที่ท้องฟ้าสดใส การผจญภัยก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งค่ะ เมื่อสายลม แสงแดด ยังเอื้ออำนวยให้เราหลงไหล อยู่ในดินแดนที่ว่ากันว่า งดงามแห่งหนึ่งของโลก เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซียค่ะ เชื่อว่าหนึ่งในภารกิจของนักดำน้ำหลายคน อาจจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ นั่นก็คือการเดินทางมาสำรวจโลกใต้ทะเลที่นี่ ขอเพียงแค่สักครั้งหนึ่งในชีวิต ที่จะได้จ้องตากับเจ้าปลาพระอาทิตย์ หรือปลาโมลาโมลา ปลาที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาด ไม่เหมือนกับปลาชนิดอื่นใดในโลกค่ะ ไม่ว่าการสำรวจจุดดำน้ำในครั้งนี้เราจะได้พบกับการปรากฏตัวของสัตว์ลึกลับในตำนานหรือไม่ แนนซี่และ The Diver ก็พร้อมที่จะออกไปผจญภัย เพื่อเปิดประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และท้าทายกันแล้วล่ะค่ะ กับการตามหาเจ้าปลาโมลาโมลา ปลาดึกดำบรรพ์แห่งท้องทะเลลึกที่เกาะบาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Diver ค่ะ แนนซี่ยังคงอยู่ที่บาหลีค่ะ การดำน้ำที่บาหลีเนี่ยแตกต่างจากการดำน้ำที่อื่นนะคะ เพราะว่าจุดดำน้ำแต่ละจุดเนี่ยอยู่ห่างไกลกันมากเลยค่ะทำให้เราต้องตื่นเช้ากันค่ะ ไปผจญภัยและดำดิ่งสู่โลกใต้ท้องทะเลลึกเพื่อเปิดโลกในมุมมองที่แตกต่างกับแนนซี่และ The Diver นะคะ ที่บาหลีค่ะ
จริงๆ แล้ววันนี้ตั้งใจจะลงไปดำน้ำกันที่คริสตัลเบย์ค่ะ เพราะเป็นจุดดำน้ำที่จะได้พบกับเจ้าปลาพระอาทิตย์ หรือปลาโมลาโมลา แต่พอรู้ข่าวว่าอุณหภูมิของน้ำทะเลไม่เย็นมากนัก และอาจทำให้เจ้ายักษ์ใหญ่หน้าตาประหลาดนี้ ไม่ยอมลอยตัวจากใต้ทะเลลึกขึ้นมาอาบแดด โอกาสในการได้พบกับเพื่อนใหม่ครั้งนี้ ก็ลดน้อยลงไปค่ะ เราจึงตัดสินใจออกไปสำรวจโลกใต้น้ำของเกาะบาหลีกันที่ตูลัมเบนค่ะ จะเห็นว่าหาดทรายที่นี่เป็นสีดำ ซึ่งเกิดจากลาวาภูเขาไฟที่ไหลลงมาสู่ทะเล จึงทำให้ชายหาดบริเวณนี้เป็นหินลาวาก้อนกลมๆดำๆ รวมทั้งทรายก็ยังเป็นสีดำอีกด้วยค่ะ จากฝั่งต้องใช้เวลาเดินเลียบชายหาดไปประมาณ 15 นาทีค่ะ ซึ่งดูเหมือนไม่ไกลเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ความจริงเนี่ยเหนื่อยพอสมควรเลยล่ะค่ะ เพราะชายหาดแห่งนี้ค่ะ มีลักษณะเป็นหินก้อนกลมๆใหญ่ๆ ตลอดทั้งชายหาด เวลาเดินก็ไม่ค่อยจะมั่นคงนักนะคะ ทำเอาเกือบจะหกล้มอยู่หลายครั้งค่ะ จึงเป็นที่รู้กันในกลุ่มนักดำน้ำค่ะว่า ถ้าใครจะมาดำน้ำที่นี่ ควรจะใช้ฟินแบบ Open Heel แล้วก็สวมบูทค่ะ เพราะข้อดีของฟินแบบนี้จะเป็นแบบรัดส้นที่สามารถใส่เข้าแล้วก็ถอดออกได้ง่ายค่ะ ส่วนการใส่บูทก็จะช่วยให้เราไม่เจ็บเท้าเวลาเดินลงจากชายหาดที่มีก้อนหินค่ะ หลังจากเดินลุยน้ำไปที่ระดับความลึกประมาณ 1 เมตร เราก็จะสวมฟิน เราเริ่มดำน้ำออกจากหน้าหาดค่ะ นี่แหละค่ะ คือการดำน้ำแบบบีชไดฟ์ ออกไปไม่ไกลนัก ในระดับความลึกประมาณ 20 เมตร ก็จะถึงซากเรือจม Liberty Wreck หนึ่งในจุดดำน้ำที่โด่งดังที่สุดของโลกค่ะ
คือเชื่อไหมว่าตอนที่เราเดินมาที่เราเตะๆอะไรนั่นน่ะมันมีปลาที่สีสวยมากมีปะการังขึ้นแล้วซึ่งน้ำตื้นมากแล้วคือแบบเราไม่รู้ว่าเราเตะอะไรไปหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> มันลงไปคือสวยมากอะแบบมีปลาการ์ตูนแล้วอะมีปลาแบบ ปลามากมายปลาหมอยังมีเลยปลาเก๋า ปลา วัวก็มีแบบเต็มไปหมดเลยอะแล้วก็ลงไปเรื่อยๆก็เป็น คือพื้นหินเป็นสีดำหมดเลยแล้วมันก็ตัดกับสีปลาที่แบบเป็นสีฟ้าสีม่วงสีแดงสีเหลืองพอตัดกันปุ๊บมันก็แบบ พื้นดำสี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 โอ้โฮสวยมากแล้วปะการังก็อลังการมากค่ะ และดำไปแป๊บเดียวค่ะก็ถึงจุดไฮไลท์ของเราค่ะก็คือเรือจม Liberty Wreck ค่ะ โหมันสวยมากมันสวยแบบมีปลาเยอะมากปลาเล็กปลาใหญ่มีนูดี้มีโห เต็มไปหมดอลังการมากแล้วปะการังก็ขึ้นเกาะเต็มเลย ชอบมากชอบมากๆเลย
แม้กาลเวลาจะทำให้เรือลำนี้หักพัง แยกออกเป็นส่วนๆ จนดูแทบไม่ค่อยออกเลยล่ะค่ะว่า เคยเป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่มาก่อน ตัวเรือกลายเป็นแนวปะการังที่สมบูรณ์ และเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่หลากหลายสายพันธุ์ ที่ซ่อนตัวอยู่ตามซอกมุมต่างๆของเรือจมค่ะ ซึ่งจมอยู่ที่ความลึกกว่า 25 เมตร มีปะการังอ่อน ซีแฟน ปะการังดำ ปะการังแข็ง และฟองน้ำทะเลเยอะไปหมดค่ะ ขึ้นปกคลุมหนาแน่นทั้งลำเรือเลยล่ะค่ะ นอกจากเรือจม Liberty Wreck แล้วนะคะ ที่ตูลัมเบนก็ยังมีจุดดำน้ำที่น่าสนใจอยู่อีกจุดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ Coral Garden เป็นจุดดำน้ำที่มีลักษณะเป็นแนวหินใต้น้ำ แต่ก็มีความสวยงามไม่แพ้จุดดำน้ำอื่นๆเลยล่ะค่ะ ที่น่าสนใจก็คือ หินแกะสลักและโครงเหล็ก ที่ถูกนำไปวางไว้ใต้น้ำ เหมือนกับเป็นงานประติมากรรม ที่ธรรมชาติช่วยจัดแสดง ให้เป็นที่อยู่อาศัยของปลาน้อยใหญ่หลากหลายชนิดค่ะ พร้อมกับกอดอกไม้แสนสวย ที่ขึ้นแซมประดับประดาไปตามแนวปะการัง ให้นักดำน้ำได้ลงไปแหวกว่ายชื่นชมกับสวนใต้น้ำที่มีชีวิตชีวาแห่งนี้ค่ะ ช่วงหน้าพบกับภารกิจตามหาปลาในตำนานที่อยู่ใต้ท้องทะเลลึก แนนซี่และ The Diver จะได้เจอกับเจ้าปลาพระอาทิตย์ หรือโมลาโมลาหรือไม่ ติดตามในช่วงหน้าค่ะ